วันนี้เราจะพามาดูกบนะครับไซส์ตัวห้าบาทนะครับ อันนี้เป็นชุดของพ่อแม่พันธุ์นะ เดี๋ยวไปดูไซส์ห้าตัวห้าบาทก่อนนะครับ ดูท่านผู้ชม ไซส์ตัวห้าบาท นะครับ เดี๋ยว เนี่ยเป็นลูกผสมนะครับ นี่ กบนา ผสม American Bullfrog นะครับพันธุ์สีเหลืองทอง ตัว ตัวห้าบาทนะ นะ เอามาเนี่ยมาเนี่ย ตัวประมาณนี้นะ นี่ นี่ โอ้ไปละนี่นี่ประมาณนี้ นี่ตัวห้าบาท นะครับ ไปละ นะครับ นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ ทักเข้ามานะครับ ที่บ่อกบ สำโรงใหญ่นะครับตำบลหินปักอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สามนะครับ ก็สามารถ โทรติดต่อสอบถาม แล้วก็ของเราก็จะเน้นให้คำปรึกษา แนะนำแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์นะครับ ด้วยนะครับยังไงก็ลอง ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับก็ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นบ่อดินนะครับพอหลังจากเราเพาะเสร็จนะครับไอ เป็นลูกกบแล้วเราก็จะส่วนใหญ่เราจะย้ายลงบ่อดินนะครับท่านผู้ชม นะครับ นี่ ก็ เศษวัสดุก็เป็นเศษวัสดุเหลือใช้นะครับท่านผู้ชม เห็นนะครับ นะครับครับยังไงก็ลอง เอ่อติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับก็ มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นบ่อดินนะครับพอหลังจากเราเพาะเสร็จนะครับไอ เป็นลูกกบแล้วเราก็จะส่วนใหญ่เราจะย้ายลงบ่อดินนะครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ เศษวัสดุก็เป็นเศษวัสดุเหลือใช้นะครับท่านผู้ชม เห็นนะครับ นะครับ เพราะว่าการเลี้ยงในบ่อดินนะครับจากประสบการณ์ ก็ พบว่า อาจจะโตไวนะครับเพราะว่านอกจากเขาได้กินอาหารเม็ดนะครับเขาก็จะได้กินแร่ธาตุในดิน ไปด้วยนะครับนะครับ นะครับก็จะซ่อนอยู่ นะครับ โน้นฝั่งโน้นแต่บ่อจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับก็จะใช้อุปกรณ์ที่เหลือใช้นะครับอันนี้เป็นกระชังเก่านะครับที่รั่วแล้วเอามาทำเป็นบ่อ กระชัง เอ่อเป็นบ่อดินนะครับมาล้อมๆนะครับ นะครับ ก็สามารถทำได้นะครับเป็นการลดต้นทุน ก็เลี้ยงกบมาหลายรุ่นแล้วนะครับก็ได้ผลดีนะครับ นี่นะครับ ก็ยังแอบอยู่นะครับ ยังไงก็ ทักทายกันเข้ามานะครับหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาท่านใดมีความรู้มีประสบการณ์ดีๆนะครับหากเราเป็นคนวิถีพอเพียงเราคือเพื่อนกันครับเข้ามาแลกเปลี่ยนกันเยอะๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ